สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพัดลมโซลาร์เซลล์น้องใหม่ล่าสุดรุ่นนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ขนาดหน้ากว้าง 16 นิ้ว 5 ใบพัดนะคะ มาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 20 วัตต์นะคะ 9 โวลต์ค่ะ สายแผงยาวประมาณ 5 เมตรนะคะ แผงใหญ่ๆจุกๆแบบนี้เลยนะคะ ในตัวพัดลมนะคะเขาจะมีหลอดไฟ LED นะคะ สามารถเปิดหลอดไฟให้ได้แบบนี้เลยนะคะ ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะคะ แถมสาย USB นะคะ ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ทุกรุ่นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ยังไม่พอนะคะ แถมหลอดไฟไปให้อีก 1 หลอดค่ะ มีสวิตช์ปิดเปิดนะคะ ตรงตัวไฟแบบนี้เลยนะคะ และยังแถมหัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟฟ้าไปให้ด้วย 1 อันนะคะ ในกรณีที่ไม่มีแสงแดดนะคะ เราสามารถชาร์จกับไฟฟ้าได้เลยนะคะ ปรับความแรงได้ 2 ระดับนะคะ กดสายได้นะคะ เหมือนพัดลมทั่วไปเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ แบตเตอรี่ของเขาเป็นแบตลิเธียมนะคะ ขนาด 5,000 มิลลิแอมเลยนะคะ ชาร์จเต็มๆนะคะ ใช้งานต่อเนื่องได้ 6-7 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าเราเปิดไฟไปด้วย เปิดพัดลมไปด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่ถึงนะคะ สนใจสินค้าพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้และทักเพจหาแอดมินได้เลยค่ะ